สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับท่านที่กำลังรับชมลุงล้านพาเบิงนะครับ วันนี้จะพามาดูบอนกระดาษด่างนะครับ ที่ผมได้สั่งมาจากอำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ มีน้องคนหนึ่งเขาทำงานอยู่ที่นั่นครับรู้กันจากรู้จักกันทาง Facebook นะครับ เขาถ่ายรูปบอนสีบอนกระดาษด่างของเขาหลายๆอย่างสวยๆลงดู ก็เลยถูกตาต้องใจนะครับ บอนกระดาษด่าง มันมีอยู่ สามสี่ ต้นนะครับ อีกต้นหนึ่งสองใบสวยๆนะคนพม่า ชิงตัดหน้าไปก่อนครับ ผมก็เลยได้ต้นนี้มานะครับผม เรามาดูนะครับบอนกระดาษด่าง หน้าตามันจะเป็นอย่างไรจะสวยงามขนาดไหน เออแต่ดูก่อนที่จะไปดูเรามาดูการแพ็คของเขานะครับ รู้สึกเจ้านี้เขาจะแพ็คสุดยอดฝีมือเลยครับเป็นมืออาชีพมากครับการแพ็ค ไปรษณีย์มาส่งเมื่อกี้นะ ใช้รถปิกอัพรถตู้ทึบนะรถปิกอัพมีแต่อย่างนี้เลยครับนี่แต่ตะกร้าต้นไม้อย่างเดียวเลยไปรษณีย์มาส่ง โอ้โหเยอะจริงๆเลย ธุรกิจการส่งต้นไม้ขายต้นไม้กำลังเฟื่องฟู ผมดูในตู้รถไปรษณีย์นะที่รับมาส่งหน้าบ้านนะมีแต่ตะกร้าอย่างนี้นะครับเต็มรถเลย นี่นะครับ <coughs> แล้วเรามาดูบอนกระดาษด่างจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหน มาดูนะครับโอ้การแพ็คของเขานี่สุดยอดจริงๆยอมรับ มาดูกันนะครับ การแพ็คสุดยอดมาก ใครที่เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ขายต้นไม้เนี่ย ต้องดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับ มาลุ้นกันครับ ว่าบอนกระดาษด่างมันจะเป็นยังไง ผมเห็นหน้าตามันสีสันมันสวยเลยไง ซื้อมาเป็นแม่พันธุ์ดิที่ โอ้แพ็คสุดยอดเลย ชิบ การแพ็คไม่มีตำหนิเลยครับ สุดยอดมากโอ้โห นี่นะครับดูในตะกร้าก่อน ในตะกร้าก่อนนะครับ ก็จะใส่ผงมาอย่างดีเขาเรียกผงอะไรไม่รู้เอก ไม่ใช่สำลีนะเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูก เดี๋ยวจะเก็บใส่ถุงไว้นี่ เผื่อถึงคราวตัวเอง จะได้ขายบ้าง ใส่อย่างนี้มามันซอฟต์ดีนะครับมัน save ต้นไม้ได้ นี่นะครับยังไม่หลุดนะครับนี่ ยังมี รัดข้างในอีก เพื่อไม่ให้มันขยื่น เพราะว่าเวลาคนส่งมันจะ โอ้ หลายตัว ยังมีที่ตูดอีกครับ ต้องตัดตูดอีกทีนึง มาแล้วครับ สวยไหมครับทุกท่าน บอนกระดาษด่าง ก็ไซส์นี้นะครับที่เขาขายกันนะ แต่คนขายเขาบอกนะ มันจะ โหนี่กำลังแทงหน่อขึ้นมาอีกกำลังแทงหลอดขึ้นมาครับผม เดี๋ยวแกะดูอีกทีนึง เลี้ยงต้นไม้ต้องใจเย็น กลับมาทำพันธุ์ขายเหมือนกันนะครับ หลังจากดูแกะนะครับ เรามาดูต้นบอนกระดาษด่างนะครับ ก็ จะมีสามใบนะครับ รู้สึกตัวนี้จะเป็นใบแรกนะครับ เอามาใบที่สอง พอใบสามแทงออกด่างเลยนะครับ สวยมากเลยครับผม แล้วใบที่สี่ กำลังแทงหลอดออกมาครับผม แทงหลอดออกมา ขาวกระทั่งโคนใบนะครับ โคนใบนี่ขาวหมดเลย จุดประสงค์ที่สั่งมาเนี่ยเพื่อ ทำแม่พันธุ์นะครับ ทำแม่พันธุ์ขาย เออ สวยไหมครับทุกท่าน นี่นะครับบอนกระดาษด่างสวยๆครับผม ถูกใจมากครับ มาเลี้ยงสักหน่อยหนึ่ง สวยๆครับผมสวยๆ แล้วน้องเขาก็ยังบอก สูตรของดินนะ เดี๋ยวเขาจะไปเปลี่ยนดินให้ดูวันหลัง นี่ครับสวยมากเลย โอเคครับทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมบ้างนะครับ บอนกระดาษด่างนะครับ